ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมีรถครอบครัวเข้าใหม่อีกคันมานำเสนอแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่ตามหารถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่ผ่อนสบายๆ คันนี้นะคะผ่อนเพียง 12,000 บาทเท่านั้นค่ะได้สูงสุด 7 ปี 84 งวด แบบไม่ต้องดาวน์กันเลยนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เราดูแลให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถ หรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ เราดูแลให้หมดทุกอย่างนะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีทำสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ยางใหม่แบตเตอรี่ใหม่ ให้เพื่อนๆครบชุดเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันเลยค่ะ Mitsubishi Pajero Elite Edition เครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 รถปี 2019 วันนี้นะคะ มาให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะคะ วันนี้ก็ได้รถที่มาพร้อมกับชุดแต่งกันชนหน้า เท่ๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆดูสิ กระจังหน้าได้ความสปอร์ตนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล ได้สเปรย์ฉีดตาไฟคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Pajero เลยค่ะ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 310 องศา ไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของล้อค่ะ ได้ล้อเดิมเลยนะคะ จากศูนย์เป็นล้ออัลลอยสลับ two-tone ยางคุณภาพดีๆ ปีใหม่ปี 2025 พลอยจัดให้แล้ว 1 ชุดค่ะ ได้ใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยวปลายกระจกครอบโครเมียม LED แล้วก็กล้อง 310 องศาซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ มือจับโครเมียม กันสาด Use for all new Pajero ตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมนี้กันนะคะ นี่คือ Pajero Elite Edition ปี 2019 ชุดแต่งสเกิร์ตมีมาให้ ประตูท้ายเปิดปิดระบบไฟฟ้าค่ะ นี่นะคะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ กล้องหลังพร้อมใช้งานแตะปุ่มยางนะคะ ประตูก็จะเปิดขึ้นแบบสะดวกสบายแบบนี้เลยนะคะ นี่จ้ะนะคะ ภายในได้ชุดเบาะนะคะที่เป็นเบาะสีน้ำตาล เบาะหนังที่เป็นเบาะของ Elite นะคะ โดยเฉพาะเลยค่ะ นี่ให้ดูกันนะคะ เบาะพับราบได้นะคะ เพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้นะจ๊ะ และด้านในคือกว้างมากทุกคนดูสิ ช่องแอร์นะคะ มีให้ทั่วถึงมีจอตรงกลาง เพื่อสามารถดูหนังฟังเพลงกันได้ด้วยนะคะป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสำหรับภายในพื้นที่ของห้องโดยสารกันค่ะ ห้องโดยสารภายในนะคะนี่เลยนะคะ ได้ชุดเบาะสีน้ำตาลนะคะ จอตรงกลางดูหนังฟังเพลงนะคะ มีช่องเสียบแผ่น CD DVD ให้ด้วย นี่นะคะก็จะมีช่องเสียบชาร์จไฟนะคะ USB ให้เพื่อนๆกัน Power Outlet อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ในส่วนของพื้นที่ของคนขับกันบ้างค่ะ คนขับนะคะ นี่ได้ชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกันนะคะ ลายเดียวกันแบบนี้มาให้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าค่ะ คันนี้ปูพรมยางเข้ารูปให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ Pajero Elite Edition นะคะ น้องเป็นรถปี 2019 ได้พวงมาลัยที่เป็น Multi Function Paddle Shift Cruise Control ไมล์วิ่งไป 165,748 โลเท่านั้นค่ะ พวงมาลัยสวยๆ จอตรงกลางเป็นจออัปเกรด Android เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าเชื่อมต่อได้ทุกระบบทุกออปชันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นจอสวยๆ กล้อง 310 องศานะคะ มองเห็นทัศนียภาพและรถของเรานะคะได้รอบคันเลยค่ะ แอร์สามารถปรับ temperature ได้แรงลมตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ปรับง่ายๆค่ะ มีประตูท้ายนะคะ เปิดปิดตรงนี้ได้นะคะ แอร์นาโนนะคะ แล้วก็จะมี blind spot ให้เพื่อนด้วยค่ะ เกียร์ออโต้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เบรกมือนะคะออโต้โฮอยู่ตรงนี้ค่ะ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless ที่มีให้ถึง 2 ดอกเลย รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะประวัติดีๆนะคะพอเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วค่ะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ กล้องบันทึกวิดีโอด้านหน้า ม่านบังแดดนี่มีกระจกในตัวพร้อมไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะ Pajero Elite Edition เครื่องยนต์ 2.4 ขับ 2 รถปี 2019 พิเศษให้เพื่อนๆเพียง 699,000 บาทนะคะ และคันนี้ก็จะผ่อนเพียง 12,000 บาทนะคะ เครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ อยากให้ไปส่งที่จังหวัดไหนบอกได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์ค่ะ ดูแลให้ได้หมดเลยจ้า อยากได้คันนี้ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปมาได้เลยค่ะ ยินดีช่วยดูแลนะคะ ขอบคุณค่ะ